ไทยนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะคุณปรินคะ
ครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะสปกเรียบร้อยแล้วนะคะ มาตรา 44
มาตรา 44 ใช้เพื่อจะปลดอะไรครับ ปลดกลตเหรอครับ
ว้ายตายแล้วนี่คุณปรินตายล่ะ
หรือปลด
เมาส์กันเรื่องกลตยังไม่จบเขาออกข่าวเรียบร้อยแล้วนะ พี่เห็นเขาวางแผนตั้ง10 ปีกว่าจะออกมาเป็นตัวโครงการกองทุนที่ว่านะ
10 ปีเลยเหรอครับ
ใช่เขาบอก
ในเวลา 10 ปีพัฒนาประเทศชาติพัฒนาตลาดทุนจากคนปัจจุบันได้แค่นี้เหรอครับ
เห็นไหมตั้งตลาดทุนตั้งแต่ 2518 จนปัจจุบันอายุมากกว่าคุณปรินอีกนะ
ตายแล้ว ประเทศชาติเราจะเอาไงกันเนี่ย
40 กี่ปี
เป็นความน่าเสียดายโอกาสประเทศชาติครับที่ผมมองว่าในการที่เรามีอำนาจกฎหมายอยู่ในมือเนี่ยเราก็ต้องใช้
45 ค่ะ
เพื่อสิ่งที่เป็นการพัฒนาอุตสาหกรรมพัฒนาประเทศอย่างที่ท่านนายกประยุทธ์ใช้ถูกต้องเนี่ยใช้ม.44
ค่ะ
มาใช้ให้การเดินหน้าทำเรื่องสัมปทานปิโตรเลียมเรื่องที่เกี่ยวข้องกับนะครับทางกลุ่มที่จะได้เรียกว่าสัมปทานไปแล้วไปทำถูกต้องแล้วก็ทำต่อไปได้ใช่ไหมครับคือไม่ใช่มันติดขัดแล้วก็มาสะดุดทำให้การทำธุรกิจมีความยากลำบากคือปกติมีอำนาจมีกฎหมายอยู่ในมือเนี่ยต้องใช้ให้เกิดความเป็นธรรมนะครับต้องใช้ให้เกิดความเป็นธรรมและทำให้เกิดการพัฒนาอุตสาหกรรมโดยรวมนะครับเราทุกคนทราบกันดีว่าสิ่งที่กลต.เคยตัดสินทำให้เรามีอุตสาหกรรมที่แย่อยู่ทุกวันนี้เนี่ยมาจากการที่เขาปล่อยเปิดเสรีเรื่องค่าคอมมิชชั่นนะครับแล้วก็ไม่ช่วยสร้างในแง่ของการพัฒนาความรู้องค์ความรู้ให้กับ
ค่ะ
อุตสาหกรรมให้ดีกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นปัญหานี้เนี่ยผมถึงมีความกังวลใจที่ถ้าเกิดจะมีคนของรัฐมาอยู่ในบอร์ดของ
ค่ะ
ตัวกองทุน Capital Market Development Fund CMDF ที่จะใช้พัฒนาตลาดทุนเนี่ยมันเกิดปัญหาตามมาแน่นอนครับปัญหาในแง่การขัดผลประโยชน์ปัญหาในแง่ของคนของรัฐเข้ามาใช้เงินอย่างไม่ถูกต้องปัญหาของกลต.ซึ่งอำนาจเขาเนี่ยควรจะมีการเป็นผู้ควบคุมและกำกับดูแลนะครับตลาดหลักทรัพย์และก็สมาชิกบริษัทหลักทรัพย์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของคุณเป็น regulator เป็นผู้คุมกฎเนี่ยคุณโฟกัสทำหน้าที่คุณให้ดีก่อนดีกว่านะครับหลายๆคนก็พูดอยู่แล้วว่าหลายด้านที่กลต.ควรจะทำงานหนักมากกว่านี้พัฒนาอุตสาหกรรมมากกว่านี้แล้วก็หลายตัวที่ปัญหาหุ้นปั่นปัญหาหุ้นอะไรเขาก็บอกมีคนไม่พอมีเคสยาวเหยียดใช่ไหมครับเคสยาวเหยียดใช้เวลา2 ปีเนี่ยกว่าจะจบแต่ละเคสแต่ละกรณีใช่ไหมครับก็เอาเวลาที่คุณมีทรัพยากรที่คุณมีน้อยแล้วเนี่ยไปโฟกัสทำงานของคุณให้ดีซะ อย่ามาโฟกัสอย่ามายุ่งอะไรกับเรื่องตรงนี้เพราะนี่มันเป็นเรื่องที่คนต้องเป็น expert ในอุตสาหกรรมที่จะรู้ถึงพัฒนาอุตสาหกรรมยังไงได้จริง นะครับ
ค่ะอืม
ก็ผมว่าประชาชนควรจะตื่นตัวและรู้แบบนี้และมี Public Hearing ด้วยการที่ไม่ยอมให้มี Public Hearing วงกว้างเพื่อให้คนอย่างพี่ม่อนแฟนคลับพี่ม่อนที่มีความรู้เนี่ยในการพัฒนาตลาดทุนไทยว่าอยากพัฒนายังไงนะครับอย่างสัมมนาดีๆของพี่ม่อน
ค่ะ
Business and Life เนี่ยใช่ไหมครับก็ควรจะได้มาเป็นร่วมเรียกว่าสนับสนุนจากทาง
อืม
เงินนี้ไปช่วยจัดในอนาคตได้เผลอๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ด้านนี้ก็ต้องให้เปิดให้ hearing ให้ฟังให้กว้างๆให้กว้างขวางกันว่า เราจะพัฒนาอุตสาหกรรมยังไง เพราะฉะนั้นบางทีที่การที่นายกใช้อย่างม.44
อืม
ที่ผมเห็นเคยได้เรียนที่มอนว่าคนตกใจกระเจิดเฉิดเชิงกลัวว่าเอ๊ะม.44 รถไฟไทยจีนมันจะให้จีนเข้ามาครองประเทศเราไหมจะให้จีนเข้ามาเราจะขายที่ขายรถรางขายให้จีนหมดแต่มันไม่ใช่นะครับคือจีนเข้ามายังไงก็ต้องมาทำงานร่วมกับวิศวกรไทยสถาปนิกไทยแล้วก็บริษัทอย่าง CITIC Group CITIC ที่เป็นเจ้าของ CLSA เราเนี่ยเขาก็หา partner ในบ้านเราแล้วครับเขาเริ่มเดินสายคุยกับหลายๆคนในเมืองไทยเขาไม่มีแรงงานไทยอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วเขาก็ต้องมาคุยต้องมา work หรือว่าทำงานกับคนไทยเขาไม่มาเดี่ยวๆโดดๆแล้วก็จะมาทำอะไรที่เรียกว่าแหกกฎเราทุกอย่างนะครับคงไม่ใช่นะครับ
ค่ะ นี่ตกลงเคลียร์กันได้หรือเปล่านี่กลตกับตลาดหลักทรัพย์อ่ะ
ก็ ผมว่าคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องการต้องเคลียร์ซึ่งกันและกันนะครับผมคิดว่าแต่ละคนต้องรู้ถึงบทบาทหน้าที่ของตัวเองนะครับบทบาทของกลต.ก็คือเป็นผู้ควบคุมกฎเป็นผู้ดูแลให้ทุกคนอยู่ในระเบียบใช่ไหมครับกระทรวงคลังเองก็มีงานหนักมากพอแล้วในการที่จะพัฒนานะครับระบบการเงินไทยสถาบันการเงินดูแลคู่กับแบงก์ชาติถึงเสถียรภาพถึงดูแลเรื่องภาษีเรื่องต่างๆอื่นๆซึ่งเขามีเรียกว่าหลายเรื่องที่ค่อนข้างเป็นเรื่องร้อนอยู่แล้วนะครับผมคิดว่าในการพัฒนาสตาร์ทอัพพัฒนาฟินเทคพัฒนาหลายอย่างเนี่ยมันต้องช่วยกันทำครับแล้วก็ควรจะให้คนที่อุตสาหกรรมที่มีความรู้ความสามารถจริงในเอกชนเนี่ยนะครับเข้ามาเป็นกรรมการไม่ใช่คนของภาครัฐไม่ใช่คนของกลต.ไม่ใช่คนของกระทรวงคลังเพราะถ้าเกิดให้กระทรวงคลังตั้งให้กลต.ตั้งคุณก็จะได้คนของภาครัฐนะครับคุณจะไม่ได้คนที่เป็นเอกชนที่เป็นผู้นำ
ค่ะ ค่ะ
ในอุตสาหกรรมนั้นๆจริงๆอุตสาหกรรมสตาร์ทอัพหรือฟินเทคหรือความรู้ความสามารถที่เป็นเอกชนที่สามารถปรับตัวคล่องตัวได้ในการแข่งขันนะครับมันเป็นความยากตรงนี้ครับ ถามว่ารัฐอาจจะมีที่นั่งบ้างได้ไหมในกรรมการมีได้ครับแต่ควรจะเป็นสัดส่วนน้อยน้อยแต่เยอะแล้วเม็ดเงินที่จะตลาดจะต้องส่งให้ทางคลังหรือกลต.มันไม่ควรจะเป็น
ค่ะ
90% มันเยอะจนผิดปกติแล้วก็ผมคิดว่าประชาชนควรจะรับทราบว่าสถานภาพของการทำธุรกิจเนี่ยก็มีความสำคัญที่ต้องมีสภาพคล่องมีเงินมีกำไรเก็บสะสมเพื่อลงทุนในวันข้างหน้าด้วยมันก็ต้องเรียกว่าคุยกันให้ละเอียดเรื่องนี้และประชาชนที่มีความรู้ความสามารถก็น่าจะแสดงความคิดเห็นในการพัฒนาตลาดทุนของเราด้วยกัน
เอา ถ้าเขา ค่ะ ค่ะเขาไม่เอาพวกพี่ไปหรอกเขาก็เอาพวกเนี้ยนะนะทั้งนั้นแหละเออคุณปรินถ้าเขาถอยให้คุณปรินอะ
ครับ
สมมตินะถ้าเก็บจากกำไรของตลาดเท่าไหร่90%หรอหรือ90ล้านต่อปีคะ
ก็ 90% ครับผมว่าจริงๆแล้วมันควรจะน้อยกว่า 50% นะครับเพราะอย่าลืมว่า เม็ดเงินลงทุนของตลาดหลักทรัพย์ตั้งแต่ต้น
เดี๋ยว ถ้า ถ้าเขาถอยให้คุณปรินเหลือ50โอเคเปล่า
ครับ มันต้องคุยกันครับคือผมจริงๆผมยังมองอย่างนี้นะครับว่ามันเป็น
ค่ะ
เรื่องของเราที่เราจะเอาเงินเท่าไหร่เรื่องของเราคือเรื่องของตลาดหลักทรัพย์และผู้บริหารและบอร์ดตลาดหลักทรัพย์ในการตัดสินใจว่าจะให้เงินเท่าไหร่เพื่อเข้ากองทุนนี้
ค่ะ อืม
มันไม่ใช่หน้าที่หรือเรื่องราวของคลังหรือกลต.ที่มาตัดสินแทนเรา นะครับเพราะฉะนั้นเขาควรจะทำในเรื่องที่เขาเก่งและเขาดีอยู่แล้วซึ่งมีหลายเรื่องมากครับที่เขามีคนเก่งคนดีคนซื่อสัตย์สุจริตมีความสามารถให้เขาโฟกัสในเรื่องที่เขาต้องทำครับกลต.ผมเรียนไปแล้วมีเรื่องอื่นต้องทำมากในการที่ไม่สร้างบรรยากาศการลงทุนเรื่องการปั่นหุ้นเรื่องความไม่เชื่อใจในความเป็นธรรมของในการซื้อขายหุ้นหรือการเอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบนักลงทุนรายย่อยตลาดทุนตลาดหุ้นต่างๆเขามีงานเยอะมากครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ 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 อ่ะ
ผมว่าเขาควรจะโฟกัสให้ถูกจุดนะครับว่าทำอะไรอยู่นะครับไม่ใช่ว่าแล้วควรจะสร้างการพัฒนาให้ดีให้อุตสาหกรรมไม่ใช่เป็นตัวทำให้อุตสาหกรรมถอยลงคลองไปครับเพราะว่าทั่วโลกเขาไม่ทำอย่างนี้กันทั่วโลกเขาไม่มีการที่ภาครัฐจะมายุ่งกับการพัฒนาตลาดทุนในเชิงอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วเรื่อง เหรอ แล้วเรื่องนี้ใครต้องเคลียร์ให้คะ
ก็ผมคิดว่าผมเชื่อผมหวังผู้ใหญ่ทุกฝ่ายจะต้อง
เอาใครมั่งบอกมาเลยบอกมาเลยบอกมาเลยเอาใครบ้างคะ
เข้าใจ ไม่ครับคือผู้ใหญ่ทุกฝ่ายครับก็ทั้งกลต.เองทั้งกระทรวงคลังเองผู้ใหญ่ในตลาดหลักทรัพย์เองทุกคนก็ต้องช่วยกันพูดให้คนเข้าใจว่ากองทุนนี้มีไว้แล้วจริงๆการทำงานเขาก็มีการทำงานมาอยู่บ้างอยู่แล้วแค่ว่ามีโจทย์โยนมาเป็น
ค่ะ
mandate ใหม่ผมอยากให้ active มากขึ้นจะออกมาใช้มากขึ้นเพื่อทำอะไรมากขึ้นก็มีคนเก่งๆในตลาดหลักทรัพย์ที่ทำได้อยู่แล้วครับไม่จำเป็นต้องไปรบกวนคนจากกระทรวงคลังหรือคนจากกลต.หรือกระทรวงไหนมาเพื่อไม่ให้เขางานหนักอยู่แล้วครับเขาให้เขานั่งหลายบอร์ดหลายที่หลายกรรมการเขาก็ปวดหัวพอดีครับมันผมว่าเขามีงานเพื่อชาติงานเพื่อประเทศที่คนเก่งซื่อสัตย์อย่างเขาไปทำได้ครับตรงนี้คงไม่ควรจะต้องมายุ่งเลยที่ไม่ถูกจุดนะ
อ่า และ แล้วตกลงนี่ใครจะจบให้กับคุณปิ่นได้ล่ะเนี่ย
ผมว่าอันนี้ก็คงแล้วแต่ความกรุณาของทางผู้ใหญ่ที่จะรับฟังความเห็นของประชาชนโดยกว้างซึ่งผมคิดว่า
ผู้ใหญ่ไหนอ่ะผู้ใหญ่
ในตลาดทุนมีคนเก่งเยอะต้องเปิด Public Hearing ให้ประชาชนทั่วไปได้ร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับอันนั้นประเด็นแรกซึ่งท่านเลขาธิการกลต.ท่านระพีกับทีมกลต.ควรจะเปิดกว้างตรงนี้นะครับแล้วก็ทางกระทรวงคลังเองก็เปิดกว้างด้วยในการรับฟังนะครับข้อติชมแล้วก็การ
ค่ะ เอาปฏิวัติเลยไหมปฏิวัติตลาดเลยไหม
มันไม่ต้องปฏิวัติหรอกครับตลาดหลักทรัพย์มันดีมากขนาดนี้แล้วมันมีความดีของอยู่บ้างแล้วในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าผมว่าก็ต้องคนที่เป็นผู้กุมกฎหรือผู้ที่มีอำนาจควรจะต้องมองตัวเองด้วยและใช้อำนาจให้ถูกในทางที่ถูกต้องนะครับ
อ่า โอเคโอเค ได้ ค่ะ อ้าว ได้ค่ะท่านรัฐมนตรีฝากด้วยก็แล้วกันใช่ไหมคะ
ครับท่านรัฐมนตรีม่อนนะครับถึงท่านรัฐมนตรีถึงท่านรัฐมนตรีอภิศักดิ์ถึงท่าน
ว้าย อย่านะคุณปิ่นอย่ามายุ่งกับพี่นะ
เลขากลต.ท่านม่อนเป็นคนฝากไปผมพูดนี่ก๊อปปี้ตามแฟนคลับพี่ม่อนนะครับแฟนคลับพี่ม่อนเป็นคนบอกผมมาให้กระซิบหลายทางผมพูดที่ไม่ได้พูดจากตัวเองนะผมพูดที่จาก
พี่ นักลงทุน
feedback คำที่ได้ยินมาจากผู้นำอุตสาหกรรมผู้นำบริษัทจดทะเบียนนะครับผู้นำที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์หรืออยู่ในกลต.เองบางคนนะครับที่เขารู้เรื่องมั้งเนี่ย
ค่ะค่ะ
คือมันเป็นอะไรที่รัฐบาลหรือว่าภาครัฐควรจะถอยออกมา
ได้ เดี๋ยว พี่จะช่วยเหลือนะว่าเขาจะเคลียร์กันได้ยังไงนะ
ครับ
เดี๋ยวลองดูนะ
ครับ
โอเค
ก็พี่ม่อนก็ต้องช่วยเป็นกระบอกเสียงให้คนเข้าใจด้วยครับ
ได้ คนไหนเนี่ยพี่จะได้ไปคุยกับเขาให้รู้เรื่อง
พี่ม่อนคุยทั้งในคนที่พี่ม่อนรู้จักทั้งเป็นแฟนคลับพี่ม่อนแล้วก็ทั้งในภาครัฐนะครับเพราะผมว่าเรื่องนี้นี่เป็นเรื่องใหญ่แน่นอนนะครับถ้าตลาดมายอมอย่างนี้ให้เกิดการที่เรียกว่าโอนเงินโดยไม่มีหลักธรรมาภิบาลที่ถูกต้องแล้วก็มาทำกันอย่างนี้ผมว่าเป็นอะไรที่ต่างชาติเขามองเขาก็ไม่ชอบด้วย
ได้ โอเคโอเค อ่ะ ค่ะ โอ้ โหตลาดโดนยึดแล้วแหละงานนี้โอเค ได้ค่ะคุณปริญนี่เราหุ้นคุณปริญเอาไงฮะ
ครับ
มีอัปเดตส่งท้ายไหมคะ
เราก็คิดว่าเรายังคิดว่าตอนนี้เป็นอะไรสัญญาณชัดเจนนะครับที่ทางภาครัฐอยากจะผลักดันให้เกิดการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของภาครัฐที่เป็นรูปธรรมเพราะฉะนั้นกลุ่มก่อสร้างเราก็มีการปรับเป้าขึ้นนิดนึงเมื่อมองเข้าไปสู่ปีหน้ามี
ค่ะ ค่ะ
roll over target price แล้วเราคิดว่าการที่บริษัทอย่าง Unit Engineering ได้เซ็นสัญญาสีส้มนะครับก็ทำให้รายได้ปีนี้จะดีขึ้นแล้วก็เราก็คิดว่า เป้าเหมาะสมระยะสั้นคือ24 บาทนะครับสำหรับตัว Unit Engineering ส่วนซิโนไทยอยู่ที่34
อืม
35 บาทเนี่ยครับก็
ค่ะ
คิดว่าเรายังค่อนข้างจะชอบ2ตัวนี้มากที่สุดนะครับยิ่งชอการช่างเราก็ชอบมากก็เป็นตัวหนึ่งที่เราชอบแต่เราเขียน
ค่ะ ค่ะ
paper ใหญ่เรื่องชอการช่างแล้วปุ๊บหุ้นก็ขึ้นพรวดมา10 กว่าเปอร์เซ็นต์เลย
เราขายไปเลย
ขึ้นเร็วมากเรายังชอบอยู่ก็ยังชอบอยู่ก็เป็นหุ้นดีนะครับในการลงทุนระยะยาว
<laughs> ขายแล้ว อ่ะ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะคุณปริญขอบคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็เป็นความในใจของคุณปริญนะคะก็พูดถึงแนวทางของการพัฒนาตลาดหุ้นไทยนั่นเองนะคะก็ว่ากันไปในจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงจุดนี้เองจุดที่เปลี่ยนแปลงจะเป็นประโยชน์อะไรแบบไหนนะคะในฐานะพวกเราเป็นนักลงทุนนะคะเราก็ติดตามข้อมูลกันนะคะค่ะเดี๋ยวเรา พักสักครู่นะคะต่อไปที่คุณกรภัทรวรเชษฐ์ใครที่ตามปตท.สผ.อย่าเพิ่งไปไหนนะ PSTC เดี๋ยวรอกันนะคะพักสักครู่ค่ะ